เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ไม่น้อยครับกับ Sweet Home ซีซั่น2ที่สานต่อเรื่องราวของชาฮยอนซูเด็กหนุ่มที่เจอกับสัตว์ประหลาดกลายร่างในอพาร์ตเมนต์กรีนโฮม อีกทั้งเขาก็พบว่าตัวเองนั้นก็เป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อครับแต่ว่าเป็นผู้ติดเชื้อสายพันธุ์พิเศษ สายพันธุ์พิเศษคือสายพันธุ์ที่สามารถควบคุมร่างกายควบคุมความคิดสัมปชัญญะได้เหมือนกับมนุษย์แต่เพียงแค่พละกำลังมากกว่าคนปกติโดยสิ้นเชิง และจุดนี้เองที่ Sweet Home Season 2 หยิบมันมาเล่าในสเกลที่มันใหญ่ขึ้นปมตัวละครที่มันสำคัญมากขึ้นด้วยไม่ใช่แค่เพียงการหนีตายในอพาร์ตเมนต์กรีนโฮมเหมือนกับภาคแรกแต่มันเป็นการพูดถึงทั้งเมืองเกาหลีเลยครับที่ผู้คนเกินครึ่งนั้นกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว เหลือแค่เพียงผู้รอดชีวิตบางกลุ่มกับหน่วยงานของกองทัพที่อาสาปกป้องมนุษย์ที่เหลือและก็คอยกวาดล้างเหล่าสัตว์ประหลาด และการดำเนินเรื่องของซีซั่น2นี้มันทำให้แฟนซีรีส์บางคนก็อาจจะชอบเลยครับกับการเล่าเรื่องของตัวละครคนอื่นที่ใส่เข้ามาที่มันดูสดใหม่ แต่กลับกันแฟนซีรีส์บางคนก็บ่นกันระนาวเลยครับว่าพระเอกหลักอย่างชาฮยอนซูไม่มีความโดดเด่นเอาซะเลยไม่มี airtime มากพอที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นตัวละครหลักของภาคนี้เลยครับ เนื้อเรื่องของ Sweet Home Season 2 นั้นจะเล่าถึงผู้คนที่อพยพไปอยู่ในสนามกีฬา รวมถึงตัวละครบางคนในซีซั่นแรกด้วย ภายใต้การดูแลของกองทัพหน่วยรบที่ชื่อว่าหน่วยรบอีกาดำครับ แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เมื่อผู้มีอำนาจต้องการล้างบางประชาชนทุกคน เพราะคิดว่าตัวเองนั้นไม่สามารถควบคุมการกลายพันธุ์ได้อีกต่อไป แต่เมื่อนายทหารจ่าสิบเอกหัวหน้าทีมรู้เรื่องทั้งหมดเข้า พวกเขาก็ได้ชิงตัดหน้ากำจัดคนระดับสูงพวกนั้นทิ้งเลยครับ และก็นำประชาชนที่เหลือย้ายไปรวมกันอยู่ใต้ดินของสนามกีฬา ที่จะแบ่งการดูแลกันโดยมีกองทัพอีกาดำนั้นจัดการเรื่องความปลอดภัยและก็ออกไปหาเสบียงข้างนอก ส่วนการดูแลอีกฝั่งนั้นก็จะเป็นตัวละครหัวหน้าสาวที่เปรียบเสมือนกับตัวแทนของฝั่งประชาชนเลยครับ แต่แล้วการหลบอยู่ใต้ดินที่มันนานวันเข้า หลายสิ่งมันก็เริ่มที่จะไม่ปลอดภัย เมื่อผู้คนเริ่มหันมาหวาดระแวงกันเองครับ กลัวว่าคนใกล้ตัวหรือแม้แต่ตัวเองนั้นจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดเข้าสักวัน อีกทั้งตัวละครหัวหน้าทีมอีกาดำอย่างทักอินฮาวาน กับตัวหัวหน้าสาวเองนั้น ก็แอบปิดบังความลับบางอย่างที่เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดไว้ ไม่ให้ผู้รอดชีวิตคนอื่นรู้เลยครับ ต้องบอกว่าการสานต่อเรื่องราวในซีซั่น2นั้นมันเป็นการขยายสเกลที่มันใหญ่ไปจากเดิมหลายเท่าตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่โดนเจาะลึกลงไปถึงเรื่องพวกพฤติกรรม เรื่องนิสัยความก้าวร้าวต่างๆ แถมยังมีการแบ่งแยกความอันตรายของสัตว์ประหลาดในระดับที่มันไม่เท่ากันด้วย ตั้งแต่แบบจำพวกที่ต่างคนต่างอยู่ จนไปถึงพวกที่ไล่ทำร้ายมนุษย์ครับ และก็มีการใส่รายละเอียดเกี่ยวกับการทดลองวัคซีนรักษาการกลายพันธุ์ที่ชาฮยอนซูเองยอมมอบตัวเป็นหนูทดลองเพื่อช่วยเหลือมนุษย์อีกด้วย เรียกได้ว่าจุดนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ตัวผมเองค่อนข้างชอบเลยครับในซีซั่น2 มันเหมือนเป็นการเพิ่มมิติในการเล่าเรื่องมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงแค่เอาตัวรอดจากสัตว์ประหลาดเหมือนกับภาคแรก และก็ซีรีส์เองก็หันมาเล่ามุมมองของสัตว์ประหลาดที่มีความรู้สึกนึกคิด ถึงแม้ว่าพวกเขาจะกลายร่างไปแล้ว แต่ก็ยังเหลือเสี้ยวความทรงจำบางอย่างตอนที่ยังเคยเป็นมนุษย์เลยครับ อีกทั้งเป็นการเปิดประเด็นคำถามในใจของตัวชาฮยอนซูเอง ว่าเขาควรเลือกอยู่ฝั่งไหน เขาควรที่จะช่วยเหลือมนุษย์ดีหรือเปล่า เพราะบ่อยครั้งที่มนุษย์เองก็หันปากกระบอกปืนใส่เขาอยู่เรื่อยๆ แม้แต่ตัวละครพยองซังอุก ผู้ติดเชื้อพิเศษรายแรกๆ ที่ซีรีส์เองนั้นวาง character สำคัญมาให้เจ้าตัวต่อต้านมนุษย์อย่างชัดเจน และเขาก็ดูสนใจในตัวของชาฮยอนซูเป็นพิเศษอีกด้วยครับ ในส่วนของฉากแอคชั่นนั้นก็ทำได้ดีตามมาตรฐานครับ ในตอนที่ 3 ฉากต่อสู้กันระหว่างชาฮยอนซูกับพยองซังอุก ก็ค่อนข้างทำออกมาโอเคเลย ดูเล่นใหญ่กว่าในซีซั่นแรก และก็มีความเป็นแอคชั่นแฟนตาซีแบบเต็มตัว มากกว่าที่จะเป็น horror เหมือนที่ผ่านมาเลยครับ แต่ผมเองแอบเสียดายอยู่จุดเดียวก็คือพวกสัตว์ประหลาดนั้นออกโรงน้อยเกินไป หลายฉากมันไปอยู่กับเรื่องราวของผู้รอดชีวิตใต้ดินซะเยอะ อีกทั้งเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิกเองก็แอบดูลอยๆบ้าง แอบหลอกตาคนดูอยู่บ้างบางส่วนเลยครับ มาถึงในส่วนที่คนดูเสียงแตกกันเป็น2ฝั่งครับ นั่นก็คือเนื้อเรื่องที่ถูกเล่าในซีซั่น2 ตั้งแต่ตอนที่ 4 เป็นต้นไป เรื่องราวของผู้อพยพใต้สนามกีฬาที่เล่าผ่านตัวละครใหม่เกือบทั้งหมด มีเพียงแค่ตัวละครเดิมอย่างอีอึนยูที่ยังคงตามหาพี่ชาย ที่หลายคนคิดว่าพี่ชายของเขานั้นตายไปแล้วในตอนท้ายของซีซั่นแรกครับ ส่วนคนอื่นนั้นเป็นเรื่องราวที่เล่าใหม่เกือบทั้งหมด จุดนี้มันเลยทำให้คนดูที่เขาตามซีรีส์มาตั้งแต่ตอนแรก อาจจะไม่ค่อยถูกใจกับการเล่าเรื่องในซีซั่นนี้สักเท่าไหร่นัก คือแทนที่มันจะเป็นภาคต่ออย่างที่ควรจะเป็น กลับกลายเป็นดูเหมือนกับ spin-off ที่แยกออกมาของซีรีส์แทน แม้แต่ตัวหลักอย่างชาฮยอนซูเองก็แทบจะไม่มี airtime เลยครับ จะเห็นแค่เจ้าตัวโผล่มา 2-3 ตอนแรก แล้วก็ไปเจอกันอีกทีก็ช่วงท้ายของซีรีส์แล้ว จนบางทีผมเองก็แอบคิดเลยครับ ว่าตัวละครหัวหน้าทีมอย่างคิมยองฮูดูเหมือนเป็นพระเอกมากกว่าชาฮยอนซูด้วยซ้ำถ้าวัดกันในเรื่องของ airtime ที่โผล่อยู่บนจอตลอดทั้ง 8 ตอน อีกทั้งการที่ซีรีส์เองนั้นเล่าเรื่องแบบค่อนข้างรวบรัด กระโดดจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแบบงงๆ อย่างเช่นตอนของชาฮยอนซูเองที่โดนพันธนาการในตอนที่ 3 ซีรีส์เองก็ไม่ลงรายละเอียดเลยครับว่าเจ้าตัวนั้นหลุดออกมาได้ยังไง หลังจากนั้นเขาใช้ชีวิตแบบไหนต่อ มีเพียงแค่บอกว่าเจ้าตัวนั้นคอยดูแลอาอี เด็กสาวพลังพิเศษที่เป็นลูกสาวของซออีขยอ ตัวละครหลักในซีซั่นแรกเท่านั้น หรือตัวพยองซังอุกผู้ติดเชื้อพิเศษเอง ที่ดูมีความเป็น last boss ซีรีส์เองก็ทิ้งเส้นเรื่องเจ้าตัวไว้กลางทางแบบดื้อๆเลยครับ ให้โผล่มาอีกทีก็ช่วงท้ายเรื่องไม่ต่างจากพระเอกเลย ผมเลยมองว่าท่านผู้ชมคนใดที่ไม่เคยดูซีซั่นแรกมาก่อน หรือแค่ผ่านตามาแบบผิวเผินก็อาจจะถูกใจกับซีซั่นนี้ก็ได้ครับ ที่เนื้อเรื่องมันดูใหม่เกือบหมด ถึงแม้จะไม่มีภาพจำของซีซั่นแรก คุณก็สามารถเสพแอคชั่นไปได้แบบเพลินๆ แต่แฟนซีรีส์ที่เขาหวังความเป็น horror เหมือนแบบภาคแรก ไม่แปลกใจที่เขาอาจจะผิดหวังกับเนื้อเรื่อง และก็ความเป็นแอคชั่นแฟนตาซีมากจนเกินไปในภาคนี้ครับ ถ้าถามผมว่ามันแย่ไหมกับซีซั่นนี้ ผมเองคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ ออกไปทางสนุกด้วยซ้ำในมุมมองของคนดูหน้าใหม่ หรือใครที่เขาต้องการจะเสพแนวแอคชั่นแฟนตาซีเฉยๆ แต่ก็เข้าใจหัวอกแฟนๆ บางคนได้เลยครับ ที่เขาผิดหวังกับวิธีการเล่า การจัดสรร airtime ให้กับตัวละครหลักจากภาคเก่า ที่มันไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็น คือบางตัวละครที่ใส่เข้ามาใหม่รู้สึกได้ว่า airtime บางอย่างมันเยอะเกินไป อีกทั้งบทบาทของเขาก็ไม่ได้ส่งผลต่อเส้นเรื่องหลักอะไรขนาดนั้น บางอย่างมันดูเหมือนยัดเยียดซีนดราม่าแอบยัดเยียดซีนโรแมนติกมากไปสักหน่อย คือถ้าเกิดเขาลดทอนหรือรวบเส้นเรื่องให้มันกระชับ แล้วก็กระโดดข้ามไปตอนเฉลยเบื้องหลังการทดลองผู้ติดเชื้อ เฉลยพวกความลับต่างๆ ที่ตัวละครนั้นปิดไว้ ผมว่าซีรีส์คงจะเหลือพื้นที่ airtime มากพอ ให้ตัวละครภาคเก่าได้เฉิดฉายบนจอมากกว่านี้เลยครับ สรุปเป็นอีกหนึ่งภาคต่อที่ไม่ค่อยประทับใจคนดูสักเท่าไหร่เลยครับ ถ้าเราสังเกตจากคอมเมนต์ของผู้ชมหลายท่าน การพยายามขยายสเกลที่ใหญ่ขึ้น หรือการแตกแขนงเรื่องราวออกไปสู่ปมใหม่ๆ ดูแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีเลยครับ ถ้าเกิดคุณวางเนื้อเรื่อง ถ้าเกิดคุณวางบทบาทตัวละครมาถูกสัดส่วนมากกว่านี้ คนดูอย่างเราต้องมาลุ้นกันแหละครับ ว่าซีซั่น3นั้นจะถูกเล่าต่อในรูปแบบไหน เพราะตอนจบของซีรีส์เองก็แอบเซอร์ไพรส์คนดูอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน และถ้าเกิดว่ากระแสตอบรับของ Sweet Home มันดี จักรวาลใหม่ของซีรีส์เรื่องนี้คงได้โลดแล่นต่อใน Netflix ยาวๆอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และก็เป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ